อยากเหียเห็ดแห้งมันสิดอน
ของเนี่ยมันใกล้ๆยังมันสิบ่ได้
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พอกันที่เก่าพี่น้องซ่องน้องพายุ
สวัสดีค่ะลุง
พากันซ่อมไว้มื้อแลงจัดการจัดเต็ม เอากระสอบเด้อไปใส่
สิเอาจนแขนไข่
หรือสิเมารถ โอ้ แขนไข่ที่บ่แม่นได้ตีสัตว์บ่ได้ บ่ได้บ่
โอ้ย
หรือว่าซ่อมมันจนแขนไข่
มื้อละได้ดับสี่ตุ๊กตุ๊กมึงใหญ่
พูนชุบสิไปสะเตรียมสัตว์มาปลุกมื้อแลง อยู่ไทยกับปลาลูกโป่งเนาะ นั่น เออบาดนี้อยากสัตว์นะเขาแต่เฮิงหังบ่บอกเขา
โอ้ยอายคนแน่บ่มันกระสันถึงยังนะ
ว่าน บ่ว่าติกล่องบักใหญ่สิบ่ถึก มันไปสัตว์มาปรุงเด็ดไปสัตว์
ติดแต่ไม้บ่ ไม้น้อยติดไม้บ่
มื้อแลงก็ไปสัตว์โลด เตรียมมื้อแลงพี่น้องเอ้ย เตรียมพากันไปสัตว์หมากปุ้งหมากสไลเดอร์ เพราะว่าในหมู่บ้านเฮามีหมอลำเรื่องพี่น้อง โอ้ย บ่ได้ เขาเจ้ามาตั้งมื้อใดวะ มื้ออื่นบ่ เออ เขาเจ้ามาตั้งมื้ออื่นพี่น้อง หมอลำเรื่อง จัดหนักจัดเต็ม เต็มคณะคนประมาณ 20 ว่าซั่น คณะเขาเจ้านะ
ของมันใหญ่แค่ไหนไม่ถือ
อืม
คนมันอยู่
ตอน
ไปแล้วเริ่มมันอนามัยแล้วอื่นนี่
<laughs>
ไปบุญน่ะมันเบื่อแล้ว
สิมีกระจิตกระใจไปอยู่บ่
เริ่มอนามัยจะสิอนามัยไปยังไปบ่
เอาไปแล้ววะไปแล้ววะ
แพงกดบ่อยู่
บ่อนามัยแต่ก็บ่ให้เบิ่งบ่ลำเรื่อง
ก็จะบ่ให้เบิ่ง
บ่
อยู่ในขามันจะอะไร
ถ้าพ่ออ้อน พ่ออ้อนกำลังมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาบ่ทันฮอด จักฮอดไส ไปสวรรค์ ยังบ่ทันได้ฮู้ผล แต่ว่าแม่มี่กับแม่อ้อนน่ะพากันไป พากันไปเบิ่ง ไปเบิ่งแบบว่า เฮาก็เบิ่งหลายทาง
ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาพี่น้อง
พี่นายมานั่งพี่นาย
ไปเบิ่งหมอส่องเบิ่ง
ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาก็ได้แต่ความเชื่อไผมันพี่น้องเอ้ย นั่งหั่นแหละ
เพราะแล้วก็คือหมอดูหมอเดาหั่นแหละเนาะ
อืม
โอ้ไปเหลือสีเดียวมันจะได้มีแต่ตา
ว่าข่อยขาวกว่าได้
บาดเอา
ตาก็มีบ่พันหน้าตา
มีแต่ว่าเพิ่น นกเขา นกเขาห่วงตาแม่
ยังบ่ได้ซื้อ คนละทางเลย
มาถ่วงเอาไปมาพอมาถ่วงสีก็เห็นสีผิวกัน
พี่น้องเอ้ย
หน้ายังบ่ขาว
จุเพิ่นฮักกะมาของใดนี่แหละ เว้าฟังแล้วก็เป็นตาย้าน
บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย
เป็นตาย้านจนแม่ออนจนเว้าบ่ออก
เว้าเรื่องเป็นตาย้านบ่
ก็ไปจัดโต
ไปเบิ่งหมอ หมอดูนี่แหละ
อันแม่ออนจน
ดูดวง
บ่จักสิเว้า
ย้าน
บ่เบิ่งเฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็บ่จักแนวแก้ บ่เบิ่งก็บ่จัก
ซอยไปนำพี่น้อง แล้วแต่ความเชื่อของไผมัน พิจารณา
บ่จักเนาะ บ่จักเฮา
เลยไปเบิ่ง
โปรดใช้วิ อีหยังเกาะ เฮาก็เว้าบ่เป็น
มันเทื่อที่ 3 นี่บ่ละไป
โอ้ บ่ว่าเทื่อละ
ห้าเทื่อ หกเทื่อนี้
ได้รับรู้จักบ่เลย
เออ หมอโห หมอหยังจักเบิด
หมอโห หมอหาง
เพิ่นไปแล้ว อันหมอเพิ่นว่าแนวใด
ไปแล้วหมอเพิ่นก็ว่าพี่น้องเอ้ย ขวัญก็บ่อยู่ว่าซั่น
ไปแต่
ขวัญนั่น
ไปอยู่นำพ่อเพิ่น พ่อผู้เสียนั่นพี่น้องเอ้ย คือพ่อใหญ่เฮานี่
คนหัวเฮาลุกเด้
พ่อเขาอยู่นำว่าซั่น ขวัญน่ะ ขวัญก็ไปแต่แล้วว่าซั่น เลยชะตาก็ขาดเนาะ ตอนแรกก็เป็นบอก
โชคชะตา เว้าดูดวงว่านะ
ชะตา
ดวงชะตา
ดวงเนาะ ว่าแล้วก็ดวง ดวงก็บ่ดี
ดวงตก
ความหมายคือดวงบ่ดีนะ ดวงตก ยังสองเส้นพี่น้อง คนเฮานี่มันจะมี 12 เส้น ขาดไปเลย 10 เส้น เหลือสองเส้น
ขาดเบิด
ขาดเบิดคือตาย
ก็แล้วคือบ่มีหยังขาดเบิด ลางเทื่อก็เนาะ คันขาดเบิด ลางเทื่อก็อาจจะมีเรื่องราวแนวดับบ่ดีแล้วเกิดขึ้นกับเจ้าของนะ
คล้ายๆ ดวงบ่ดีพี่น้อง
คล้ายๆ คือดวงบ่ดี แต่คันว่าขาดเบิดนี่ ลางเทื่อก็คือกับเห็นบอกคือว่าลางคนเด้อ อันไปนำรถนำราง คนลางคนนี่ไปดีๆ เด้อก็รถตำตายขึ้นนั่นน่ะนะ ความหมายคือดวงบ่ดี
เฮาบ่ไปตำเขา เขาบ่มาตำเฮา
แม่น ดวงบ่ดี ชะตาขาด ชะตาขาดมันเหลือสองเส้น
แล้วเพิ่น
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าวิธีแก้ วิธีแก้ก็ให้เฮ็ดต้นนำพ่อหั้นแหละ และให้ขวัญแน่ และคันบ่เฮ็ด เพิ่นก็บอกว่าคันบ่เฮ็ด ภายในเดือน 4 อาจจะตาย ว่าซั่น พ่อน้องออนน่ะพี่น้อง หมอก็บอกว่าซี่แหละ คันบ่เฮ็ดแหละภายในเดือน 4 ว่าซั่น สิตาย ว่าซั่น สิตายพี่น้องเอ้ย ว่าซั่น เดือน 4 นี่ตาย ว่าซั่น บ่มุมปี แม่ออนได้ยินนะคำนั้น บ่จักมีถามตอบกันพี่น้อง มีแต่แม่มีถามเอง เพราะมันอึ้งเนาะ
แม่ออนจนเว้าบ่ออก
แม่น ก็หมอเว้า
ไผสิฮู้จักว่าสิเว้าเนาะ
หมอเว้าก็คือได้ อันแต่บ่ถึงขั้นว่า ตอนนี้นะบ่ถึงขั้นว่าสิส้มลุกส้มนั่ง แต่ตอนนี้เนี่ยย่างเซแล้วคนน่ะ
ก็แม่นพี่น้อง ย่างน่ะก็ซ่ำว่าสิเซเลย
กินข้าวก็บ่อยาก เพราะว่าขวัญไปกินนำพ่อแล้วเด้ ขวัญเอาไป ขวัญก็บ่อยู่ แล้วก็ไปอยู่นำพ่อ แล้วก็ไปกินนำพ่อ
คันว่านอนก็มีแต่ฝันไปเรื่อยๆ
อันหมอเพิ่นเว้าแนวนี้เนาะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าหมอดูหมอเดาแล้วก็บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพิ่นเว้าเนาะ
คือเฮานี่เชื่อ
แต่ว่า
เพราะว่าเฮา
คือ เพราะว่าเพิ่นว่า อันบ่อยากกินข้าวเด้ ขวัญเฮาไปกินอิ่มแล้วเพิ่นว่า แล้วก็ข้าวก็บ่อยากว่าซั่น ก็แม่น
ลาวบ่อยากข้าวบ่
แม่น แล้วก็แนวกินแนวอยากก็มีสติก็บ่แซ่บเนาะ แต่ว่ากินข้าวบ่แซ่บแล้วก็
ไก่ คืนนี้เจ้าสิเค็มยังบ่จาง
<laughs> ลูกสาวว่าต้มไก่เมื่อคืนจนสิเค็มมันยังว่าจาง
ยังว่าไก่จางอยู่
ได้เด้อ นี่ยังใหม่ๆ เลย
คนใส่เกลือใส่ยังจางอยู่
ผู้ลูกกับเมียจนเค็มเนาะ ผัวยังจาง เพราะว่ามันแล้วก็เป็นในเพิ่นเองเนาะ กินข้าวบ่แซ่บ
เอาไว้เฮ็ดพาวี
กินข้าวบ่แซ่บแล้วเพิ่นก็เอาอันนั้นแหละ เอาอันนั้นแหละมันดีกว่า อันนี้ก็คือเพิ่นเว้ากินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับเนาะ วันนี้ปีผายคือว่าเพิ่นเว้าเนาะ ก็เฮาก็
แล้วแต่ความเชื่อของไผมันนะพี่น้อง
เฮาก็
บ่ลบหลู่
เฮาบ่จักแนวเฮ็ดนะ คือ
แม่นบ่น่ะ แม่น แม่น้องครับบ่
เพราะว่าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ แล้วก็เฮาก็ซ่อยกันเนาะ ซ่อยกันพี่น้องเอ้ย
คนเจ็บเขารถมาบาด
เมื่อย
ตกลงไผพาไผไปกันแท้
เมื่อยไปหาหมอ
ขับรถ
หาหมอก็เมื่อยไป
แม่น หาหมอก็เมื่อยไป หาหกหมอเลย มื้อนี้ก็ไปโฮงหมอแขวง
ยาน่ะเจ้าสิกินตัวเย็นใจเลย คืนก็บ่ แม่ออนว่า
เมื่อคืนก็บ่ได้นอน
บ่ได้นอนว่าซั่น
นอนบ่หลับแล้วคืน
มันแน่น
แน่น พลิกไปพลิกมา คืนนอน
มันแน่น มันสิขึ้นฮูคอ
นอน
ฮะ
คืนจนแม่น้องออนกับพ่อน้องออนก็จนนอนบ่ได้พี่น้อง มันแน่น
ลูกสาวมันนอนเจ็บ ทำแต่ว่าพ่อสไลด์ซะคืน
อันเจ็บ
โอ้ย คนเจ็บบ่ตีได้
นอนบ่หลับ
คนเจ็บบ่ตีได้
นอนแล้วก็นอน นอนกลางสไลด์มันก็ลุกขึ้นมา มันก็เจ็บก็ปวดก็อิดก็เมื่อยพี่น้อง หันใจบ่อืดได้ หันใจบ่อืดพี่น้องเอ้ย
ความรู้สึกของเมียโลดเว้าบ่ออก
แม่นพี่น้องเอ้ย เอ้า เขาว่าเบิ่งหนึ่งกันเนาะ บ่ คือคณะว่าเบิ่งหนึ่ง ผู้ลางคนก็คือไปเบิ่ง เฮาก็เดี๋ยวเฮาก็จะฮู้จักว่าวิธีแก้นะ คือ
คือวิธีแก้ก็บ่ได้ยากดอกพี่น้อง
ก็บอกว่า ให้เฮ็ดต้นกับนำพ่อกับให้สูตรพันธุ์อะไร สูตรชะตา เสริมดวงค่ะ เสริมดวง เสริมดวงเนาะ
บ้านอยู่ไทยก็ว่าเสริมดวง ก็เฮ็ดบุญทำทานให้เพิ่น กะสุขภาพก็สิดีขึ้น อีกอย่างกะเพิ่นเกิดปีมะโรงกะเป็นปีอัน
ปีเจ็บปีโซ
แน่ ปีเจ็บปีโซ
บ่เฮ็ดเพิ่นว่าเดือน 4 ตายเพิ่นว่า
น่ะ
โอ้สิโล
โหแหละ เพิ่นบอกเดือน 4 นี่ตาย
แม่นพี่น้อง
โอ้ย เมื่อยนำเด้พี่น้อง เฮาผู้บ่ฮู้นี่ มีแต่รอถ้าผลกวดของเพิ่นมามื้อนี้แหละ จักสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้อง ไปพี่น้อง ผู้เพิ่นกำลังมา รอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี สิไปเบิ่งถามข่าวถามคราวพู้น ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ไป